วันนี้พาพี่ไปตรวจฟันกับคุณหมอค่ะ มีนัดให้เด็กไปตรวจฟันค่ะ อากาศหนาวมากเลย ถึงแล้วค่ะ หลับทั้งสองเลยค่ะ นอนหลับเลย <laughs> นอนของกระตือนทั้งสองสาวเลย
No.
สเนอร์ ว้าว วันนี้พาพี่จัสมินมาเช็คฟันตามหมอนัดนะคะ
No.
อ้าวสเนอร์ สเนอร์ ว้าว นี่ค่ะ ที่ Rättvik Vårdcentral เราก็มาตามหมอนัด หมอก็จะนัดวันเวลามา เราก็มาก่อนเวลานะคะ มาแล้วก็มากดบอกนะคะ
แม่เจอไม่เจอ
ปักกิ่งกะ
แม่มันชื่ออะไร
รอสักพักก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกมาเรียกชื่อนะคะ แล้วก็เชิญไปที่ห้องค่ะ
Igen där. Grodan. Quack, quack, quack. Fjärde. Jasmin.
พอตรวจฟันเสร็จนะคะ คุณหมอก็จะมีกล่องค่ะ เปิดขึ้นมานะคะ ก็จะให้น้องเลือกในนี้ก็จะมีของเล่นมีพวงกุญแจ น้องจะเลือกอะไรก็ให้น้องหยิบหนึ่งอย่างเอากลับบ้านได้ค่ะ
Tack så mycket.
ใช้เวลาไม่นานน้องจัสมินก็ให้ความร่วมมือดีมากนะคะ ตรวจแป๊บเดียวแล้วก็ได้กลับบ้านแล้วค่ะ
กลับบ้านแล้วหิมะตกแล้ว คนนี้เขาจะเดินเองไม่ให้อุ้มเลยค่ะ อัตตะ <laughs> ชอบทำเอง เดินเอง บรรยากาศหิมะ หนาวแล้วค่ะ ดูเห็นไหมคะ ไหนพี่ได้อะไร คุณหมอให้อะไรคะ ว้าพวงกุญแจตุ๊กตา น่ารักจัง หิมะตกแล้วค่ะทุกคน หนาวมาก ที่นี่เขาดูแลเด็กดีมากทุกคน เพราะว่าในการตรวจพัฒนาการในการอะไรต่างๆ คือเขาจะดูเด็กแต่ละคนเลยนะคะ ว่ายังไง แล้วเขาจะมีจดหมายส่งมาที่บ้าน แล้วให้เราไปตามนัด วันเวลาตามที่เขานัด แต่ว่าถ้าเราไม่สะดวก เราก็สามารถที่จะไปโทรไปเลื่อนวันเวลาได้ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่แจ้งก็อาจจะโดนปรับ มันก็จะมีข้อความตามหนังสืออยู่ค่ะ แล้วก็มีเบอร์ติดต่อนู่นนี่นั่น เป็นการดูแลเด็กดีมาก แม่ Takky ชอบนะคะทุกคน เพราะว่าคือเขาจะมีแต่ละคนตารางเลยนะคะ ว่ายังไงพัฒนาการเด็กตั้งแต่เกิดจน โตทุกอย่างนะคะ แต่ละคนเขาก็จะมีประวัติประจำตัวของเขา ไม่ใช่เฉพาะเด็กแม่เหมือนกัน พอแม่มาถึงสวีเดน มีชื่อมีบัตรมีอะไรเรียบร้อยแล้วเขาก็ส่ง หนังสือมาให้เราไปตรวจ ผู้หญิงเขาก็จะตรวจ วัยเท่าเราก็จะตรวจมะเร็งปากมดลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เด็กแม่มาเล่าให้ฟังนะคะทุกคน